ค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่ตอนนี้อาจจะใช้รถอี
กราบสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel เอ็ม
วี นะคะหรือว่า
ไอ บี Man in Bike ฮะ
อยู่
ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เสียงผมมันจะได้ยินชัดแค่ไหนเนาะ เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ซึ่งเป็นครั้งแรกของช่องของผมเลยที่ว่าแล้วก็เป็นความใฝ่ฝันของผมด้วยว่าครั้งหนึ่งนะฮะ เราจะมางาน Motor Expo กันนะฮะ ก็มามาไกลจากศรีสะเกษกันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆที่ติดตามผมอยู่ คือผมจะมาบอกวิธีการเข้างานนะฮะ สำหรับคนที่นะครับ อยากจะเข้างาน Motor Expo นะฮะ ในปีนี้นะครับ คุณสามารถโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Motor Expo นะฮะ ตรงเนี้ย ในมือถือนะครับ แล้วก็จะสามารถเข้าไปขอบัตรฟรีนะฮะมันจะขึ้นคำว่า free ticket นะฮะ นะมันจะมีมันจะเป็นหน้าแอปอย่างเงี้ยแล้วมันจะมี มันจะมีตรงนี้เป็น บอกว่าขอเข้ามาเป็นแล้วมันจะเป็นอ่าเป็น ไอ คิว code นะฮะที่ว่าขึ้นว่าเป็น free ticket สำหรับหนึ่งท่าน แล้วก็หนึ่งครั้งนะฮะ แต่ว่าท่านที่ เคยมาแล้วอยากมาอีกก็เราสามารถนอกจากเราจะมี มีอ่าบัตรตามบูธตามโปรโมชั่นต่างๆ ที่เราได้มาแล้ว ทางหน้าหน้างานก็จะมีขายจำหน่ายอยู่หนึ่งร้อยบาทเนาะ หนึ่งร้อยบาทกันเลยทีเดียวเนาะ เอาละทีนี้ผมจะพาดูบริเวณโดยรอบนะฮะเดี๋ยวเดินเข้าไปนะตอนนี้อยู่ที่ประตูหน้าทางประตู หน้างานนะ โอ้โห
ที่สำคัญที่สำคัญอย่าลืมบอกว่าฉีดวัคซีนให้ครบ
อ่า ต้องฉีดวัคซีนนะ ถึงจะมามาเข้างานที่นี่ได้เนาะ
รั่วค่ะปกป้องเครื่องชาร์จนะคะจากกระแสไฟไหลย้อนกลับจากแบตเตอรี่ด้วย
นี่ เข้ามาเลย เข้ามาเลยก็เป็นกระแสของอี
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องชาร์จนะคะ
วี นะมาแรงช่วงนี้
รุ่น Copper เอส
นะฮะ
ดี ค่ะ หลายๆท่านนะคะได้เข้าไปดูใน
ฝั่งทางซ้ายนะก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับขายเกี่ยวกับอ่าพวกอะไร แต่งตกแต่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นะฮะ รถยนต์นี่ก็มีพวกบำรุงรักษารถต่างๆนะ โอ้ ใน ในโกโปรไฟกระพริบ โอ้จะลายตามไหมเนี่ย ดูดูดิ โอเค ทางนี้ก็เป็นประตูทางเข้าอีกอีกช่องหนึ่งเนาะ นะฮะตอนนี้เราจะดูเยี่ยมชมงานโดยรอบๆก่อนนะฮะ ตรงนี้เป็นของอะไรเนี่ย เกี่ยวกับ อะไรอะไรแต่ง เกี่ยวกับไอ้ผลิตภัณฑ์บำรุงดูแลรักษารถอะเนาะ นะ
ศูนย์แต่งรถเหรอ
นี่ อันนี้เป็นบูธของคุณดอมหิรกูลเนาะ และแล้วเราจะเข้าไปที่ งานข้างในกันเนาะว่า อ่าบูธต่างๆนะฮะ วันนี้เจาะอย่างเดียวเจาะมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวแล้ววันนี้ <laughs> เราจะเข้าไปดูไหมหรือจะไปดู ตรงนู้นมีหมวกกันน็อกกันน็อก นะ อืมนี่ก็เป็นบริเวณรอบๆนอกของของงานนะที่ที่อยู่ในฮอลล์เหมือนกันแหละแต่ว่าเป็นเป็นเป็นข้างนอกที่มามีบริการขาย นะฮะ นี่น่าจะเป็นเกี่ยวกับแนววินเทจพวกฮาร์เลย์พวกอะไรเงี้ยฮะ มีบริการหมวกกันน็อกหมวกอะไรเงี้ยขายนะฮะ ผม
การสะเทือน
เนื่องจากว่าผมเป็นคนที่ขับรถคาวาซากินะผมจะเริ่มต้นที่บูธคาวาซากิเดี๋ยวจะมาเยี่ยมชม
สิบเจ็ดนิ้วที่ใช้ในรถแข่ง
บูธคาวาว่า
ตำแหน่งที่นั่ง
วันนี้มีอะไรให้ชมกันบ้างเนาะ
ถูกปรับให้อยู่ในท่านั่งสบาย ช่วยให้ผู้ขี่สามารถควบคุมรถได้อย่างง่ายดาย
เมื่อกี้โอ้โหกระพริบมากเลยแสงไฟ นี่ฮะ
เครื่องยนต์แบบสองสูบเรียง
ตัวนี้โอ้โหนี่จะเป็นตัว
ขับขี่สนุก ไม่ว่าจะในสภาพถนนแบบทั่วไป
เคแอลอาร์หกห้าศูนย์นะ
หรือเดินทางไกล
นี่ครับ
แฝงความเท่แบบสปอร์ตไว้อย่างครบถ้วน
แบบ
พร้อมด้วยโครงสร้างรถและอุปกรณ์เสริมที่ถูกปรับใหม่ให้ผู้ขี่สามารถเดินทางได้ในระยะทางไกลกว่าเดิม
อันนี้แบบลุยแบบเต็มที่นะเนี่ย มีลายลวดลายเงี้ย นี่ ตัวที่แบบชอบมันไง แซด เอชทู
Versys เอ็กซ์สามร้อย
แซดเอชทู แซด เอชทู
จักรยานยนต์สไตล์ Touring Adventure Bike
นะโอ้สวยตัวนี้ตรงสีเขียวด้วย
ที่สร้างขึ้นมาให้มีสมรรถนะพร้อมลุยไปทุกในสภาพถนนตลอดเวลา
นะฮะแล้วก็มีเนี่ย แซดเก้าร้อย
เช่นเดียวกันกับพี่ใหญ่ในตระกูล
ตัวนี้หรือเปล่า
Versys รุ่นอื่นๆ
ตัวนี้หรือเปล่าที่แบบเนี่ย ที่เป็นตัวเออ ตัวใหม่ล่าสุดนะ
เคแอลเอสสองสามศูนย์
ตัวใหม่ปรับ โช้คแล้วก็ปั๊มเบรก
รถ
โอ้โหแบบ
Brembo
จักรยานยนต์ที่ถูกผลิตขึ้นมา
โอ้โหนี่คือแบบเขาเรียกว่ารุ่นไหนเนี่ยแซดเก้าร้อยตัวไหน
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่แบบตื่นเต้นเร้าใจ
เอสอี
เอส อี
มาพร้อมไฟหน้าใหญ่
โอ้ Special Edition เนาะ
ส่องสว่าง
แต่รอบรุ่นนี้รอบนี้เขาใส่
ให้ทัศนวิสัยที่ดีในยามค่ำคืน
ปั๊มเบรก
เครื่องยนต์
แล้วก็โช้คหลัง
เนี่ย
และเฟรมที่ถูกออกแบบมาโดยคำนึงถึงการขับขี่แบบออฟโรด
เป็น Brembo นะ Brembo นะข้างบนนะ
ด้วยขุมพลังบล็อกใหม่แบบ
ไอ้ข้างล่างเป็น Brembo นะ
All New
แล้วก็โช้คหลัง
ที่ส่งมอบแรงบิดอันทรงพลัง
โช้คหลัง
และมีโครงสร้างภายในเครื่องยนต์ที่ไม่ซับซ้อนซึ่งเหมาะกับการบุก
เนี่ย
ต้องต้องฝั่งนู้นเนี่ย
ตะลุยไปตามเส้นทางที่คุณชื่นชอบ
เฮ้ยมันก็มีอะไรเหมือนเหมือนอะไรตรงนั้นเนี่ย เนี่ย Energy อะไรสักอย่างเนี้ย
เออ
โอ้
ใหม่ล่าสุด แซด หกห้าศูนย์
ตัว
อาร์เอส
ปรับได้นะเป็น Öhlins นะ
Retro Sport Naked ขนาดกลาง เรียบหรู ดูมีสไตล์ โดดเด่นด้วยความสวยงามเป็นอมตะของรถจักรยานยนต์สไตล์ดั้งเดิม ถังน้ำมันที่คอดกระชับและท้ายสั้นกระทัดรัด
ไปดูนี่นี่ก่ะ แซดเอ็กซ์ สิบตัวใหม่
ให้ความรู้สึกง่ายต่อการควบคุม พร้อมสร้างสีสันให้การขับขี่ในเมืองและการใช้งาน่ในชีวิตประจำวัน
มาไหน นี ตัวนี้เลย
มีความสนุกตื่นเต้น เมื่อรวมเข้ากับตำแหน่งท่านั่งแบบหลังตรงตามแบบฉบับของรถจักรยานยนต์
นะ
Retro Sport และความมั่นคงจากเท้าทั้งสองข้าง
นี่คือแซดเอ็กซ์ สิบตัว
ที่แตะพื้นได้ง่าย
แซดเอ็กซ์สิบอาร์
จึงกลายเป็นมนต์เสน่ห์
นะฮะตัวใหม่
ที่ทำให้คุณอยากนำรถรุ่นนี้ออกไปขับขี่ในทุกครั้งที่มีโอกาส
ก็คือโครงสร้างโดยทั่วๆไปก็จะคล้ายๆตัวเก่านะแต่ว่า มีหน้านะมีหน้าหน้าหน้าที่เปลี่ยนไปดูนี่
แซดเก้าร้อยอาร์เอส รถจักรยานยนต์โมเดิร์นคลาสสิกอย่างแท้จริง เต็มเปี่ยมด้วยขุมพลังและจิตวิญญาณของตำนานยุค เจ็ดสิบ
เดี๋ยวรูปที่ผมจะหล่น
ตอบสนองความต้องการของผู้ขับขี่ในแบบที่คุณเป็น
เอาเหรอ
ไงล่ะ
ดับเบิลยู แปดร้อย Cafe
อืม
วิวัฒนาการล่าสุดของรถในตระกูลที่มีประวัติความเป็นมายาวนานถึงห้าสิบปี
นู่นไปดูรถของ ติงโนตดีกว่า
ซึ่งถูกเติมเต็มความสปอร์ตคลาสสิกให้กับตัวรถ
เนี่ยรถติงโนตนะ
มาพร้อมรูปลักษณ์ในสไตล์ cafe racer handlebar แบบสปอร์ตสไตล์
นี่
clubman ท่านั่งทรงหมอบต่ำให้ความรู้สึกแบบตัวแข่งย้อนยุค ท่อไอเสียที่ถูกบรรจงออกแบบมาให้โดดเด่น สมกับท่วงทำนองจากเครื่องยนต์ Vertical Twin Vulcan S โดดเด่นด้วยเครื่องยนต์แบบสองสูบเรียง ฉีกจากสไตล์ดั้งเดิมอย่างสิ้นเชิง เหมาะสำหรับนักบิดที่รักอิสระ และไม่ต้องการอยู่ในกรอบเดิมๆ ออกแบบมาเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ ให้กำลังแรงแต่ควบคุมง่าย ผสมผสานกันระหว่างความคลาสสิกกับความทันสมัยได้อย่างลงตัว มาพร้อมกับสีใหม่ โดดเด่น สะกดทุกสายตา Kawasaki Road Bike เฟรมคาร์บอนไฟเบอร์คุณภาพสูง แข็งแรง น้ำหนักเบา เหมาะกับเส้นทางพื้นเรียบที่ต้องการความเร็วสูง
อ่าฮะ
กระจายแรงสะท้านได้ดี
อันนี้ซี
ออกแบบ
สองห้า
คนละศาสตร์
ซี สองห้าอาร์สีใหม่
โดยสามารถคงความเร็วสูงได้ แม้ใช้พลังงานน้อย
นี่ ก็สวยเอ้ยใช่ไหมวะ
มาพร้อมชุดขับเคลื่อนไฟฟ้าสิบเอ็ดสปีด
ใช่ใช่ใช่สองห้าอาร์ สีใหม่
จากเทคโนโลยีอันทันสมัยของ
นี่นี่ลูกรักเรานี่ตัวนี้
Shimano Dura-Ace ดี ไอ ทู อาร์ เก้าหนึ่งห้าศูนย์ การเชื่อมต่อแบบไร้สาย
โอ้
ใช้งานง่ายและแม่นยำ
อยู่คาวาซากิก็จะมีบูธคาวาซากิก็จะมี accessory แบบมามาขายให้เลยนะ
กับรูปโฉมที่กระทัดรัด พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ
มันก็จะมี
Synchronize Shift
พวกเสื้อเสื้อกาดนะพวกเนี้ย
ซึ่งจะช่วยให้นักปั่น เลือกเกียร์ได้ง่ายขึ้น
อืมเสื้อกาด
ด้วยกลไกสปริงแบบใหม่
มีท่อโยชิมุระอาร์สิบเอ็ดด้วยนี่เป็นของแท้เลยตัวนี้
เพื่อการเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลระหว่างใบจาน
เนี่ย
โดยไร้เสียงรบกวน
ราคาอยู่ที่สองหมื่นหนึ่งนะตัวนี้ตัวนี้
Kawasaki อี เอ็ม ที บี เฟรมอลูมิเนียมอลลอยเกรดพรีเมียม
แล้วก็มีเสื้อเสื้อแจ็คเก็ต เอาไว้ใส่โอ้โหนี่มันอุ้ย
ทนทาน น้ำหนักเบา ตอบสนองในทุกท่วงท่าของความตื่นเต้น
สวยนะเนี่ย สวยนะหนาด้วย
ช่วยกระชากกำลังอัตราเร่งได้ดี
สามพันแปด
ดูแลง่าย
ตัวนี้สามพันแปด
ไม่เป็นสนิม
หนาหนาตัวนี้หนาดี
ขับเคลื่อนสิบสอง สปีดของ Shimano เอส
พี่มันลดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เหลือสองพันห้า
แอล เอส เอ็มเจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์
จิตชื่อ
จากแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเหลือสองพันห้าร้อยห้าสิบบาท
ที่ผ่านการปรับโฉมและพัฒนาระบบใหม่
อุ้ยสวย
ให้การเปลี่ยน
ยอด
จัง
เกียร์ที่รวดเร็ว
คุณเมียจะจัดให้เหรอฮะ
นุ่มนวล อัตราทดรอบเป็นเยี่ยม
<laughs>
พร้อมด้วยระบบรองรับแรงสั่นสะเทือนหน้าหลัง
จะเอาเหรอ
หนูเอาตัวนี้เหลือเท่าไหร่เนี่ย
เพิ่มความมั่นใจ
ไม่อันนี้ไม่ได้ลดราคาไง
ให้กับนักปั่นบนเส้นทางลาดชัน
อันนี้ราคาเต็ม
ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า
อ้าวเหรอ
เอออันนี้นี่ลดราคาเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่เห็นไหม
แรงบิดสูงจาก Shimano อี พี เอ สามสิบหก
โอ้
ฟัน
ยสวยมากเลยค่ะ
และแบตเตอรี่ที่ทำจากวัสดุกันน้ำทนทานต่อแรงสั่นสะเทือนของ
ไซส์อะไรอ่ะไซส์ M
Shimano รุ่น
มีแต่ไซส์ M กับไซส์ L
อี แปดศูนย์หนึ่งศูนย์ และนี่คือ
ถ้าพี่ใส่ได้ก็
ผลิตภัณฑ์ของคาวาซากิทั้งหมดที่ได้
อยากเอาเหรอ
ไม่ก็ถามดูเฉย
คัดสรรมาให้ทุกท่านสัมผัสอย่างใกล้ชิด พร้อมร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรา
มีเสื้ออุ้ยเสื้อที่สวยนะ
ภายในงาน มหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบแปด
อืมสวยอ่ะไซส์
Thailand International Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด
ไซส์สิบ
โดยสามารถสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นเพิ่มเติม
พันสามนะเนี่ยเนี่ย
จากเจ้าหน้าที่คาวาซากิได้เลยครับ
จากหลักละสองพันสองเหลือพันสามเนี่ยตัวเนี้ย สวยมากๆสวยเราแฟนขับคาวายแล้ว อืม อุ้ยมีวอลแคนสีใหม่ด้วย
ไก่พริกไทยดำนี่ โอ้คือเต็มเต็งเลย
มีหมวกมีแมสมีคาวาเนี่ยมีสักนี่นาฬิกาด้วยเนี่ย
แทบไม่ทัน
ผมมีนาฬิกาของคาวาด้วย อืม
เออนี่ไงแมส
พันหก
บอกน้องมาซื้อแมส
บอกน้องมาซื้อแมสคาวา
เนี่ยอยากได้แมสไม่เหรอ เอาเปล่า
อุ้ยสวยอ่ะหนู สวยมากเลยเนี่ย
เอาดิ เอาว่า
อืม โอเคครับแล้วก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นคาวาซากินะฮะ
ยังไม่หมดพี่มีมีเซอร์ไพรส์สองคันข้างหลัง
อะไรเซอร์ไพรส์อะไร
ไปดู
โอ้มีจักรยาน เป็นแบบจักรยานแล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้านะของคาวาซากิเลยเนี่ยตัวนี้สองแสนแปดเนี่ยใครมีเงินเหลือมาจัดนะเนี่ย สองแสนแปด
อันอันนี้ว่าแพงแล้วดูตัวถึง
สามแสนสี่ บ้าไปแล้ว
ก้อยบอกก็ขึ้นแล้วนะ
บ้าไปแล้ว เฮ้ยตัวนี้สามแสนสี่นะ
เบาไหม
โอ้ย
เบา
หนู หนูแบบหนูยกดูยกดูมันมันมันไม่ล็อก
คือ คือช่องอื่นเขามา
อุ้ยเบามากเลยอ่ะ
ช่องอื่นเขามาถ่ายมอไซค์ช่องเราพิเศษครับเรามาดูจักรยาน
ทำไมจักรยานเฮ้ยแบบแบบหนูสามแสนกว่า
ราคา ราคาจักรยานสามแสน
เฮ้ยเท่าแซดเก้าร้อย
ถ้ากับแปดเก้าร้อยนะ
อาจารย์มายกดู
อยากได้คันนี้
เอาจริงอาจารย์มายกดู
มีคนอยากได้ซื้อไหมครับ
ยกเลยยกโครง
เบามันเบา
ตกใจ ก็ได้ได้ โอ้โห สำหรับใครที่สนใจตัวนี้นะ นี่นะราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะสำหรับตัวนี้
เท่าเท่ากับตัวแปดเก้าร้อยที่ลดให้ให้ตอนนี้
โอ้โห เนี่ย โอเคทั้งหมดนี้ก็เป็นคาวาซากินะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเทปหน้าเดี๋ยวพาไปชมกันต่อเอาไว้เทปนี้ผมฝากไว้เท่านี้ก่อนนะฮะ อี พี นี้ถ่ายเท่านี้เดี๋ยวไปติดตามกัน อี พี หน้าว่าจะพาไปดูบูธไหน ขอบคุณและสวัสดีครับ